Checklist checklist ใครมีอาการเหล่านี้แสดงว่าเลือดของคุณเริ่มพังแล้วค่ะ 1. เหนื่อยง่ายแม้นอนเต็มอิ่ม 2. หน้าซีด ตัวเย็น มือเท้าเย็น 3. มีผดผื่นขึ้นง่าย สิวขึ้นง่าย ผิวไม่สดใส 4. ประจำเดือนมาไม่ปกติ ปวดท้องมากจนทนไม่ไหว 5. ช้ำง่าย เลือดไหลนาน แผลหายช้า ทั้งหมดนี้อาจไม่ใช่อาการทั่วๆไป แต่เป็นสัญญาณว่าเลือดของคุณเริ่มไม่ดีแล้วค่ะ เลือดไม่ดีในมุมมองการแพทย์แผนไทย ถ้าเกิดเลือดเราไม่ดี เลือดเราหนืด เลือดเราข้น เลือดเสียสมดุล นั่นหมายถึงว่าระบบน้ำในร่างกายเราเสียสมดุลค่ะ เมื่อน้ำเสียสมดุล ธาตุไฟกับธาตุลมก็จะเสียสมดุลตามนั่นเองค่ะ สาเหตุง่ายๆเลยนะคะที่ทำให้เลือดเราเสียสมดุลมีอะไรบ้าง 1. เรารับประทานอาหารที่แปรรูปมากเกินไปค่ะ อาหารที่แปรรูปนะคะ คือผ่านกระบวนการอุตสาหกรรมมามากมายนะคะ ดังนั้นเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยร่างกายเนี่ยก็จะทิ้งของเสียเอาไว้เยอะเช่นกันค่ะ 2. ดื่มน้ำน้อยทำให้เลือดหนืดเลือดข้น 3. ภาวะเครียดสะสมค่ะ 4. การดื่มสารพิษเข้าไปในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการดื่มสุรานะคะ น้ำอัดลมนะคะ น้ำหวาน พวกนี้จะทำให้เลือดหนืดเลือดข้นค่ะ อันดับสุดท้ายนะคะ 5 คือฮอร์โมนแปรปรวนนั่นเองค่ะ ฮอร์โมนแปรปรวนเนี่ยเกิดจากการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่สามารถรีดความร้อนออกได้เท่าที่ควรค่ะ เลยทำให้ร่างกายเนี่ยแปรปรวนไปนั่นเองค่ะ และหากเราปล่อยไว้นานนะคะ ไม่ได้รับการแก้ไขสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ 1. ความดันโลหิตแปรปรวนค่ะ เดี๋ยวบางวันก็สูง เดี๋ยวบางวันก็ต่ำ 2. เป็นภูมิแพ้เรื้อรัง 3. อาจจะสะสมจนกลายเป็นซีสต์หรือเนื้องอกได้ค่ะ 4. ลามไปถึงภาวะมีบุตรยากด้วยนะคะ และ 5. ทำให้สมองล้าและความจำแย่ลงได้ค่ะ ทางออกที่เรียบง่ายแต่หลาย ๆ คนมองข้ามนะคะ 1. ดื่มน้ำอุ่นหรือน้ำในอุณหภูมิห้องค่ะ เพราะจะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ต้องปรับอุณหภูมิหลังจากรับประทานน้ำค่ะ 2. งดทานของทอดของมัน เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เลือดเราเนี่ยยิ่งหนืดยิ่งข้นขึ้นค่ะ 3. เดินเบาๆ หรือยืดเหยียดร่างกายเพื่อให้ระบบไหลเวียนเลือดกลับมาไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะ 4. แช่เท้าด้วยเกลือสมุนไพร ใส่เกลือลงไปนะคะ ก็จะสามารถทำให้ปลายมือปลายเท้าของเราอุ่นขึ้นได้ค่ะ เพิ่มระบบการไหลเวียนเลือดนะคะ และ 5 ปรับสมดุลธาตุโดยใช้ตำรับยาของแพทย์แผนไทยค่ะ แต่อันนี้นะคะอาจจะต้องปรึกษาเภสัชกรใกล้บ้านนะคะ หรือทักมาปรึกษาในเพจของเราได้เลยค่ะ หมอไทยวัน แต่ถ้าตอนนี้แนะนำได้นะคะ ก็จะมีเกลือสมุนไพรแช่เท้านะคะ กดที่ลิงก์ในตะกร้าได้เลยค่ะ หรือจะเป็นน้ำมังคุดนะคะ ที่ช่วยบำรุงโลหิต แล้วก็ช่วยฟอกเลือดในตัวด้วยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ แชร์ไว้ได้เลยนะคะ เพราะเลือดที่ดีคือจุดเริ่มต้นของทุกการรักษาค่ะ